ก็บรรยากาศตอนนี้นะครับผมก็ยัง ครึ้มๆนะครับผมเหมือนฝนจะตกนะครับผมตอนนี้ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าจะตกไหมนะครับผมชุดกันฝนผมก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่อีกสักหน่อยเดี๋ยว เราจะเดินทางต่อนะครับผมโอเคครับผม ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับผม
กันปลาแล้วครับ แง่กองสิ
ก็รอสมาชิกนะครับผมที่จะเข้ามา อาตีบ่มาอาตีคือว่าพี่ว่าอาตีแหมไปอยู่พุ่นยังวะ
รถสีห่างแล้วอยากนอนไม่นอน
บ่
สงสัยเรียนงาน เรียนงานเสร็จแล้วก็เขามาเลยไงดิ
ไม่นอนนอนขึ้นเหมือนกัน
อ่า
มันแสดงว่าเรียนงานล่ะ
นอนโรงเรียน
ย่ำขึ้น
นอนนี่
ก็เลยบอกเขาบ้าน
เสือปลาตัวเผื่อปลาพอเนาะเนาะ
งาน
นั่นเหรอ
สีปลา
นี่เรา
เนี่ย
มุม
อยากดอก ก็ได้นั่งกินเล่นเว้ากันเล่นไป ห่างหายโดนเลยเนาะอ้อบ่ได้มาพ้อกัน
รวนเลย
โดนเติบเลย
นี่นี่หกล้อนี่ไงคันนี้โก้
เนี่ยเอามา นี่วะ
งานคันนี้แหละ
งามเลยเด้อไปซื้ออยู่ไสก็
วันเดชั่น
ชลบุรีเหรอ
ตั้งแต่
นี่เด้หมอสำหรับ
ตั้งแต่คอกกับเป็นแสนแล้วเนี่ย
เนี่ย
มันเป็นคอกมิเนียม
ยัดไว้สิ
เอารถไถไปไว้อยู่ ครับสวัสดีครับอ่ะถ่ายถ่ายถ่ายคลิปอยู่ลืม
คลิปคลิปเร็ว
งานโอ้คลิปเดียวดิ
เอาไปเรียกว่านี่ ไปหน้าบ่ลียินนี่
โอเคว่าเตียที่เขามาอยู่ เรียนน่ากินปลา ว่าเด้อ แต่ว่าเฮ็ดแล้วล่ะ
โอ้ กดชูแล้ว
มันเจอแล้วให้ได้แล้วเถอะ
เอ้ยเต็มรูปแบบเลยทีเนี้ย
ไม่ให้เล่าเนาะ
เต็มรูปแบบเลย
ที่กุญแจรถได้แน่นุ่นไอ้บ้าใช่
ฮะ
เต็มรูปแบบเลยทีเนี้ย
เต็มรูปแบบแล้ว
เต็มระบบเป็น
งานเต็มระบบ
ผู้ถือกฎหมายแล้ว
กฎหมายแล้วเรียบร้อย
เออ เป็นตับ
มันยาวโพดแหม
พนันค่าอยู่
พี่ก็ถามมูเนาะ พร้อมจัด
ได้เนี่ย
โอ้ไม่ต้องออกไปหน้าเลยล่ะตั้งป่ามากเลย
อ๋อไปเหรียญซื้อปลาเบ็ดก็ไปเหรียญซื้อ
ปืนแล้ว
เปิดมาแต่ จานไปว่าน้ำ
น้ำชีน้ำไหลบ่
น้ำรถ
เห็นคู่ทางเลย แดงได้แดง
ขี่มาหน้าเขาจะว่าพอเลี้ยงไม่อีกแล้ว
แค่ว่าก็ได้บริ
ส่งไหนส่งไหน
เออ
เสียบมันมีเสียบอยู่มันประหยัดอะไร รถบ่ไป
จักจักจักพันก็
เด็กที่ต่ำกว่า สิบแปด ปี อย่า ต้อง มีผู้ใหญ่ อยู่เคียงข้าง
อยู่เคียงข้าง ต้องมีผู้ใหญ่คอยแนะนำนะ อยู่เคียงข้าง
ไปเข้ามา
นี่ครับผมเชฟของเราผม
ปลาเผาครับปลาเผา
พอพอครับ
ไม่เผาปลาได้ปลาเผา
อาตีกำลังหมักปลาครับผม คนดังก็คนดังนี่ครับ คนดัง นี่คือคนดังไฟนะครับผม
หมดเปีย
คนดังนะครับ
อืมคนดังนะครับผม
เผาปลากันนะครับ จากเชฟบ้านฝาง อาตีออนทัวร์
โอ้มีการลูบ เนี่ย
เกลือหนาหนา เน้นๆครับ ยัดไปใน ข้างในปลานิลด้วย
โอ้โหครับ สี่ตัวครับวันนี้กิน
เจี๊ยบแม่งวันนี้ยังเจี๊ยบว่ามันนึกว่านี่
โตฟี่หลากล่อขาเลยเหรอ ก็มันแรง ตอนนี้มาซ้ำไหนดอกเดี๋ยวห้อนนา ออกพรรษานี่ยาตะดินตาย
เดี๋ยวงานเรียนดีกันเขียนเลย
ดีไว้เกลือเกือบบ่พอ
เหลือแต่มันพอดีแหละ อันนั้นเขาเบิ้ลนั่นย่างปลาดอกปลา เข้มพอแห้งเลยล่ะนั่น
เชียร์หมดเมียไปเลย
บ่มีเข้มพอดี
พอดีเจ้า
ทาไหม
ตรงเข้าไปไม่ได้ไปสถาน
อันนี้ก็ คนยิงปลา คนยิงปลานะครับม่วนฟันไปทั่วทีตัวเดียนได้ป่ะเนี่ยเอาจริงเดี๋ยวเลย อันนี้คนให้กำลังใจ นี่ ม่วน
คือผู้ใดจบก็เบิ่งเอาจะเนาะ
การดันเทแน่ไง
มัน มันมันแทบมันแทบสิว่ามีของแท้แล้ว ตั้งแต่ตั้งแต่ยืน
อันนี้
นี่ครับผม สมาชิกเรา เหลือแต่พี่ฟิวว่ะ
ขาดพี่ฟิวผู้เดียว
เออเดี๋ยวเพิ่นก็มา
เออแม่นบ่แม่น
นะผม
มาตอนไหนอาจารย์
วันพาเจ้าก็
พี่ฟิวว่ะ
หยอดน้ำใส่เบิ่งกัน
บ่เนี่ย
แม่พี่ฟิว
ไปขัน
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาช่วงบ่ายๆแล้วว่ะ
กินน้ำผึ้งทุกวันเพ็ญเนี่ย
นี่ครับผม
โอ้ให้มากกับบ่บอก
มันเขาโทรมาหอน แม่บอกเดี๋ยวได้ซื้อหลายเอ้ย พี่เกียรติให้แม่เด้อ แม่มึงยัง
มันสวนท่าน
ร้อน
ย่างเอา
ตอนนี้เราก็ ทานข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้ว ฝนกำลังจะมา
ปิดเลยได้เนี่ย
ตอนนี้กำลังเขากำลังคุยอะไรกันไม่รู้ เออ โอ้แก้วหูจะแตก
เรื่อยๆออกไป
เมา บักเมา
มันบอกหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็มากินบักเมานะครับ ไม่ ผล
มันอยู่โรงพยาบาลควรไปนั่งหาเลยจนบ่รู้จักซื้อบักคิวอ่ะ
กินในเบื้องได้หน่อย บ้างครับ เว้ย เนี่ย
รีวิวรีวิว
รีวิวแล้ว
ถึงแน่ครับ
สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
นี่ว่าผมบอกกล้องช้า
บอกว่าวิ่งหนีตั้งแต่ว่ากล้องมืดดิ
กินผมนี่ ดังเลยเหรอ
เอาปานนั้นก็ยังมีคนของมาเบิ่งเสียเนาะเออโอ้แปลกเลยคน
จังได้ก็บ่รู้บ่ตื่นถึงจะปากว่าเนี่ย เราบ่ตื่นถึงพลาด สอบกระเป๋าเหล้ากัน